แกแกทำท่าสิ
เฮ้ยหนีมาหนีมา
ทำท่ามาจีบสิเอาใหม่ มานี่สิ
อีเมา
เมา
วันนะ
มานี่สิ อะไรยิงแก
ไม่มีคิวแล้ว
ไหน ฉันว่าคิวแกไม่มี เห็นไหม
ใครยังไม่ได้ฉีดน้ำกินอีกวะอยู่นี่นะสองสามคน
ไม่ใช่ไปถ่ายเองอะ มันไม่ใช่ไปถ่ายเอง
เธออยู่มันเป็นสุขเลยเหรอ
คุยกับสาวเนี่ย มาคุยกับสาวเนี่ยแหละ
อุ้ย
พี่เธอ
เดินไม่ดิเดินไม่ คือเดินเธอเดินไม่เหมือนเลยอะ
ไม่เราแบบเราเอวไม่ดีอะเราเอวไม่ดีเราก็เดินไม่ได้ก็ไปฝึกเอวบ่อยๆทีนะเราแก่แล้ว
ก็บอกแล้ว
เราชอบนะ
ก็คือแฟนแกอ้วนไงแกเลยเอวไม่ดี
จบเลยออนเราจบเลย จบเลย เวลาเดินอะเราชอบเวลานั่นอะเขาออกกำลังกายอะเขาก็จะแบบ ชอบแต่ทำไม่ได้อะ เฮ้ยขอบล็อกหน่อย บล็อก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 
แกถ้าเกิดว่าเขา add เรามาเราก็จะเป็นเพื่อนกับเขาใช่ปะแล้วเราต้องมา add เขาด้วย
ทำยังไม่ทำใช่ไหมยังไม่ได้ทำเฮ้ยเฉียดหัวใครวะไม่เป็นทำยังทำไม่เป็นคือบอกหล่อฉันยังไม่อย่าง
แปลว่าอะไรวะ
เห็นทางข้างแต่ว่าสิ
แปลว่าอะไรวะ
อ่ะ
แปลว่าอะไรวะ
พูดอะไรนะ
ที่พูดเมื่อกี้แปลว่าอะไรวะ
พูดไปหลายรอบเหรอ ก็บอกว่าถ้าถ้ายังไม่ทำทำไมไม่บอกหลอกให้เดินมาทำไมอุ้ยแปลภาษาอีสานไม่เป็นภาคกลางฟังไม่
แล้วอยู่ภาคกลางทำไมไม่พูดภาคกลางนะคะ
เลยหนูรักภาคกลาง ไอ้มอนี้เป็นมอของคนอีสานมอนี่มอคนอีสานนะรู้ไหม
เออกูผิดกูผิด
เรามาผิดที่ เออมาทำไมกลับกลับพม่าไปซัก
แก เธอมาทำไมถึงกลับถ้ำไม่ซะ
กลับเมียนมาไป มีบัตรไหมบัตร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 ข้ามแดนอะมีไหม
แล้วแกมีเปล่า
บัตรประชาชนมีไหมขอดูดิ
ฉันขอลอง
ร้องเพลงชาติไทยได้ไหมเอ๋ใต้ อ่านก็ไอ เออา
แต้มอยู่แต้มอยู่
พี่หนู หูห้องให้ใครให้
น้องโง่มาก
มองไม่
ประเทศท่าเรือเล่นนาชา
อันนี้เหมือน
โอ้ยโดดอะเอาไปแต้มไอ้นี่จุดดำๆได้นะ
อันไหน
โดดอะ
เฮ้ยใช่หรอยังไม่บอกจะโบทั้งหน้าเลย
เนี่ย บางแล้วอะ
จะโบทั้งหน้าเลย
แต้มแค่เป็นจุดๆนะไม่ใช่ทาหมด เห็นหน้า
แต่ช่วงนี้ยังไม่พอ แก
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เกี่ยวอะไรเต็ม
อืม
โอ สาม
เออคิดคิดเบามากเลย
เอ เอแล้วก็สีเอ้ยไม่ใช่สี
อะไรสวย
พี่แก
คนคนนั้นคือพัทวดี
กระจกวิเศษเอ่ยจะบอกถ้าเธอใครงามเลิศใน
คือค่ะคนนี้งามเลิศในนรก
แต่เธอก็จะงามเลิศในโซ
เสียงแบบว่า
เออ เธออย่ามาแอปแถวนี้นะ เสียงเมื่อกี้คนน่ารัก
มึงแววกันมานี่
ชอแร
ซุงเล่เธอ
ชอแร
เธอไม่ต้องพูดอย่างนั้นเธอพูดตรงๆเลยตอแหล
อิสระ
มึงอย่าด่ากูภาษานี้ไม่รู้เรื่องจริง
อิสระ
คืออะไร
ดอก
อุ้ยกูมีหลายดอก
แกเขาเป็นคนไทยเราเรา
ดอกจุดตะพิษเอ้ยดอกพิษ
สุวรรณมาลี
ดอกจุดพิษ
นะแก
พิษนั่นเองไง
คือสกิดไง
จะได้ข่าวไหม อ๋อเวลาจะได้อะไรได้อิสระ อ้าวมันอ่านว่าสลาเหรออ่านว่าสแลกวะเออแล้วอ่านสแลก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 
ไม่ใช่
เอาไปฝรั่งเศสเลย
ต้องเลย
เราสิได้อะไร